เป็นชุดหัวพ่นนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นหัวพ่นแก๊ส ตัวนี้เป็นน้ำยาเชื่อมนะครับ ตัวนี้เป็นผงประสาน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลวดทองแดงสำหรับการประสานเนาะ ถ้าเกิดลูกค้าสั่งไปเป็นเซตนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย จะได้ทั้งตัวแก๊สด้วย แล้วก็จะได้หัวแก๊สแบบนี้นะครับ ที่เป็นหัวเชื่อม วิธีการต่อนะครับ คุณลูกค้าอยากให้ดูเขาจะมีเป็นบากแบบนี้ เวลาคุณลูกค้าใช้งานนะครับ แกะตรงนี้ออก แล้วก็ตัวแก๊สกระป๋องเขาจะมีข้อต่อตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะ อันนี้คือตัวเชื่อมเขา เวลาคุณลูกค้าใช้งานนะครับ ให้จับแบบนี้ จับแบบนี้นะครับ เห็นเนาะ ตัวนี้จะบังอยู่ ให้เอาตรงนี้ครับ ยัดเข้าไปตรงนี้ กดนิดนึงแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเขาอยู่แล้ว แค่นี้เองนะครับ เขาอยู่แบบนี้แล้วนะครับ กดออกแบบนี้นะ กดเข้านะครับ หมุนแบบนี้นิดเดียวทำการเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จแล้ว ให้สังเกตจากตรงนี้ เขาจะมีเครื่องหมายบอกอยู่ว่าปรับด้านไหนเป็นตัวเพิ่มไฟแล้วปรับตัวไหนเป็นลดไฟนะครับ ให้คุณลูกค้าฟังเสียงนะ ฟังนะครับ ได้ยินเสียงแก๊สออกใช่ไหมครับ ปรับนิดนึง เวลาเราปรับหรี่ ให้มีเสียงเบาๆนะครับ แล้วก็ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นมาจุดติดนะครับ แบบนี้นะ เราจะเห็นไฟนะครับ อันนี้คือใช้ง่ายสุดแล้วนะครับ ก็คือวิธีการปรับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวปรับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณลูกค้าได้ซูมเห็นชัดๆ อันนี้คือเขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าเกิดปรับนั่นก็ ให้คุณลูกค้าปรับตรงนี้ได้ อันนี้คือเขามีไฟอยู่แล้วนะครับ นี่นะ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เร่งสุดนะ สามารถเร่งสุดได้ แต่อันนี้เร่งผมพยายามเร่งให้คุณลูกค้าดูแบบนี้ก่อนนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้เลยไม่ได้ยากนะครับ ของการใช้งานของตัวนี้คือเขาจะมีไฟอ่อนๆอยู่ตรงนี้ น่าจะเห็นแล้วเนาะ ประมาณนี้ถ้าเกิดใช้งานไม่เป็นยังไงก็ถามแอดมินได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิด หมุนปิดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย